สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉันนะคะ จันจิราโสประดิษฐ์ในช่วงมารู้จักกับประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ไม่ใช่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ แต่เป็นประเทศไทยเรานี่เองค่ะ แต่ที่ใช้ background เป็นต้นข้าวนะคะ ก็คือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เขาจะขึ้นชื่อเรื่องการปลูกข้าวค่ะ ฟิลิปปินส์นะคะเป็นหนึ่งในห้าประเทศที่ร่วมกันก่อตั้งอาเซียนค่ะ ชื่อเป็นทางการของฟิลิปปินส์เลยก็คือ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ค่ะ ฟิลิปปินส์มีจำนวนหมู่เกาะทั้งหมดก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะนะคะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ลักษณะเด่นของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือ มีพรมแดนทางทะเลติดต่อระหว่างกันยาวที่สุดในโลกค่ะ
สำหรับประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สามพัน ตารางกิโลเมตร ก็คือมีเกาะใหญ่ทั้งหมด สิบเอ็ด เกาะ สำหรับเกาะที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือเกาะลูซอน อยู่ทางเหนือ และเกาะมินดาเนานะคะ อยู่ทางใต้ของประเทศเลย ลักษณะภูมิประเทศของฟิลิปปินส์ประกอบด้วยหมู่เกาะต่างๆ มีทั้งเกาะน้อยและเกาะใหญ่มากกว่า เจ็ดพัน เกาะ ลักษณะภูมิอากาศของฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มีลักษณะภูมิประเทศเป็นหมู่เกาะ ทำให้อุณหภูมิของประเทศไม่สูงมาก อย่างประเทศไทยของเราค่ะ มีฝนตกชุกเกือบตลอดทั้งปี ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่อยู่ในเขตไต้ฝุ่น ซึ่งมีแหล่งกำเนิดอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ เมืองหลวงของฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือเมืองกรุงมะนิลา การเมืองการปกครอง ฟิลิปปินส์เคยตกเป็นอาณานิคมของสเปนและสหรัฐอเมริกา หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ได้รับเอกราชในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองสี่แปดเก้า และได้จัดการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย ตามแบบสหรัฐอเมริกาโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข สำหรับภาษาที่ใช้ของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือภาษาตากาล็อก ศาสนาส่วนใหญ่ของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือจะนับถือศาสนาคริสต์ร้อยละเก้าสิบสอง ศาสนาอิสลามร้อยละสี่ ไม่นับถือศาสนาใดร้อยละสอง นอกจากนั้นชาวฟิลิปปินส์ยังนับถือสิ่งที่เป็นธรรมชาติเช่นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ด้านเศรษฐกิจของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือจะมีสี่ด้านเลย ด้านแรกก็คือจะเป็นด้านเกษตรกรรมนะคะ ตัวนี้พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือจะมีข้าวโพด อ้อย ข้าวเจ้าค่ะ ด้านที่สองเป็นด้านป่าไม้ ป่าไม้ที่สำคัญของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือป่าไม้ฮอกกานีค่ะ ด้านที่สามเหมืองแร่ เหมืองแร่เอ่อตัวนี้นะคะก็เป็นสินค้าส่งออกไปต่างประเทศค่ะ ก็คือจะมีเหล็ก โครไมต์ ทองแดง เงินค่ะ แล้วก็ด้านที่สี่นะคะเป็นด้านอุตสาหกรรม ตัวนี้ก็จะคือเป็นใช้วัตถุดิบภายในประเทศนะคะ ก็คือจะเป็นโรงงานแปรเยื่อกระดาษ แปรรูปไม้ค่ะ สกุลเงินที่ประเทศฟิลิปปินส์ใช้เลยก็คือเป็นสกุลเงินเปรูค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฟิลิปปินส์กับประเทศไทยนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศหนึ่งที่ร่วมมือกับประเทศไทยในการก่อตั้งสมาคมอาเซียน และยังมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ โดยการแลกเปลี่ยนและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะพอรู้เกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์คร่าวๆแล้ว เราไปพบกับช่วงหน้าได้เลยค่ะ